ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบาย จะบอกว่ายังไงเดียจะบอกว่ามารีวิวแผนดีกว่าเนาะ นะครับ มา แป๊บหนึ่งอ่ะนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแผนหลัง3นะครับ นี่ก็คือแผนนี้นะครับเพื่อนๆแผนนี้นะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผมอ่ะจะเน้นกองหลัง3คนนะครับ กองหลัง4คนดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองอ่ะผมเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากองหลังมันเยอะเกินไปนะครับ ข้อดีของกองหลัง4ก็คือหลังมันจะแน่นเนาะประมาณนั้นนะครับ ส่วนกองหลัง3มันมีข้อดีตรงที่มันจะบุกมันเลยแหละสนุกเลยยิ่งอัปเดตมาใหม่รอบ2เนี่ยบอกเลยว่าเล่นมันมากๆนะครับ มันมีข้อดีและข้อเสีย นะครับ ทำไมผมถึงเลือกแผนนี้นะครับตั้งแต่ผมลอง ตั้งแต่อัปเดตมาเมื่อวานใช่ไหมเมื่อคืนผมนั่งเล่นถึงตี 3ตี 4เลยนะ เพราะว่าผมเครียดไง ผมจะเอาแผนไหนเล่นดีวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้เมื่อก่อนผมใช้แผนนี้ใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันจ่ายบอลแบบติดขัดอะ เพราะว่าอัปเดตใหม่อะ เกมมันไหลลื่นมันส่งบอลเร็วอะไรเร็วขึ้นนะสำหรับความคิดผมนะสำหรับความรู้สึกผมอะ ผมคิดว่ามันจ่ายบอลไหลลื่นขึ้นต่อบอลเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมมาใช้แผนนี้ผมรู้สึกว่า มันยืนตำแหน่งใกล้กันเกินไปอะแล้วมันจ่ายบอลแล้วแบบ มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็เลยแบบเล่นไปทีละแผนเลย ไล่ไปเลยว่าแผนไหนเล่นดีนะครับ ตอนแรกผมมองแผนนี้นะ เนี่ยตอนแรกผมมองแผนนี้ไว้ พอเล่นแล้วมัน กองกลางมันรั่วยังไงก็ไม่รู้นะ บุกอยู่ดีๆสวนกลับทีเดียวโอ้โหเสียประตูเลยนะครับประมาณนั้นนะ ก็ เล่นไปเล่นมานะครับก็มาจบอยู่ที่แผนนี้แหละนะครับก็ลองเพื่อนๆก็ลองฝึกไปเล่นดูนะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นดีมากๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นแถวนี้ไหมเนี่ยกองกลาง4คนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวากองกลางเนี่ย มันเหมือนมันเป็น กองหลังอะมันเหมือนมันเป็นกองหลังเลยนะครับมันจะยืนข้างหน้าเนี่ยแล้วตัวซ้อนก็คือสามตัวเนี่ย มันยืนซ้อนกันดีมากๆเลยเว้ย พอเวลาบุกนะ2ตัวเนี่ยโดกับเมสซี่มันเปรียบเสมือนกองกลางเว้ยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ2ตัวเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะในเกมนะครับเหนื่อยมันจะเหนื่อยมากๆเลย นะครับ ผมเล่นผมรู้สึกว่าแผนนี้แม่งเล่นดีว่ะประมาณนั้นนะแถมมีกองหน้าเป้าด้วยกองหน้าเป้าดีนะแบบว่า มันไม่ลงมาช่วยทีมเลยมันจะยืนปักหลักอยู่ตรงนี้เลย เราจ่ายบอลน่ะเราสามารถจ่ายบอลโยนเข้าไปแบบนี้แล้วมันพักบอลหลุดโคตรง่ายเลยนะ สนุกมากแผนนี้นะก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วก็ จำได้ไหม ที่ผมอัพเกมอัปเดตประมาณวันที่1ธันวาหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แล้วผมอ่ะพยายามทำโลโก้ใช่ไหม ผมทำเหมือนเดิมทุกอย่างเว้ย แล้วมันก็ทำไม่ได้ สังเกตดูไหมเอ้ยได้ดูคลิปไหมที่ผมพยายามทำโลโก้ทำยังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับ แต่พออัปเดตรอบ2ทำได้ เสื้อสามารถทำได้ แต่เสื้อลิงก์เสื้อผมทำหายไปแล้วอ่ะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีลิงก์เสื้อนะครับสโมสรไหนก็ได้นะ ที่สีสวยๆอ่ะก็ติดต่อผมมาหน่อยนะครับผมหรือว่าจะส่งให้ผมใน TikTok ก็ได้นะครับ ชื่อ TikTok No 1 Dream League Soccer 2025 นะครับ รูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีแดงใส่แว่นนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ตอนนี้เกมกลับมาเล่นสนุกมากขึ้นแล้วนะเพื่อนๆทุกคน นะครับ ส่วนแผนก็ลองไปฝึก เล่นกันดูนะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นอีเวนต์นี้อยู่นะครับ ชื่ออีเวนต์ว่า Trophy Tournament นะครับ เป็นถ้วยทัวร์นาเมนต์ประมาณนั้นนะ ทำไมเดี๋ยวนี้ผมพูดไม่ชัดวะ งงตัวเองวะ เสียงแปลกๆด้วย อ่ะ ผมไปเลือกแมนซิตี้ไง โอ้โห ดูแผนแมนซิตี้ดิ หัวจะปวด ต่อบอลยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วเกมแรกนะ โอ้โห หัวหมุนเลย ดีนะยังพอชนะมาได้นะครับ มา ก็กดเข้าไปเล่นเลยนะครับ ส่วนแผนการเล่นเพื่อนๆนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ลองไปฝึกเล่นดูนะครับ สนุกมากนะครับ เฮ้ยเรอัลมาดริดเหรอ ต่อไปเล่นเรอัลมาดริดดีกว่าวะ 4-3-3 ก็เล่นมันนะ
They've gone and
โอ้แต่แผนแมนซิตี้บอกเลย ปวดหัว
This sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and
แวบ
Now De Bruyne.
เอ้าฟาวเนี่ย ไม่ฟาวด้วย
Carvajal.
โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้โหเอ็มบัปเป้มันมาเร็วมันหลีกแล้วนี่หว่า
He's got the ball and is in full sprint.
เพิ่งสังเกต ถ้าผมรู้นะ ผมเล่นเร็วมันหลีกแล้วเนี่ย
Rodrigo.
อ๋อมันเล่นหนืดๆยังไงไม่รู้ว่ะ ตกใจนึกว่าเข้า ชวบ
Bernardo Silva.
ปุ๊บ ปุ๊บ กระชากหนีสิ
And it's back to the keeper.
แผนแมนซิตี้อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย เล่นไม่ค่อยเป็นเลย ไม่น่าล่ะ ฤดูกาลนี้มันแพ้รัวๆเลย <laughs> แซวแมนซิตี้นะ
Careless pass there.
โอ้เล่นไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ
Well there.
ติดขัดติดขัดไปหมดเลยนะ
Mbappe.
แผนอะไรของเป๊ปโกดิโอล่าวะเนี่ย พูดชื่อผิดอีก อ๋อ
Now De Bruyne.
ฟุบ
A long
เปลี่ยนข้างเลยแล้วกัน อ๋อ เล่นยากมากเลยว่ะ
Well read.
เล่นยากมากเลยว่ะ
Team are looking so
โอ้โห
What a chance! He's done it!
เล่นยากมากเลยว่ะแผนนี้
The other team
4-1-4-1 ใช่ไหม ก็เล่นยากเกิน
That's lofted upfield.
เล่นยากเกินลูกเพ่
Here's a fantastic chance.
เล่นยากเกินหรอ เออ ต้องอย่างนี้สิวะ
Have paid off there.
เฮ้ยเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้นี่มันเป็นคู่ชิงปีไหนวะ ปีที่แล้วหรือเปล่า ช่องแวบช่องแวบอ่ะ ไปประมาณนี้แหละ
Tries the long pass.
แต่ว่าแมนซิตี้มันจะเน้นแบบริมเส้นไง
Won it back for his team. Their passing has been so accurate.
โอ้โห ไม่ทะลุช่องเว้ย
Defending. Valverde tackle. Good interception.
ฟึบฟึบฟึบ
This is Haaland.
ปุ๊บ สวย เปิดไปดิ
Dribble.
เปิดไปดิ สวย เอ้ย ขึ้นนำได้ไงวะ อ้าว ออกเลย โอ้โห เออ มันเน้นริมเส้นเว้ย เวลาเราเล่นเราต้องวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะเพื่อนๆ อย่าใช้อารมณ์เหมือนผมนะ <laughs> เวลาผมหัวร้อนผมใช้อารมณ์อะ ผมว่ามันก็น่าเป็นทุกคนแล้วเนาะ โอเดการ์ด โอเดการ์ดดีปะผมสังเกตดูว่าตัวเก่งๆมันจะมีดาวตรงนี้เว้ย มันจะเป็นดาวแดงๆ ไม่เกี่ยวกันหรอกมั้งเนาะ ถ้าเป็นดาวนี่มันจะเป็นซุปตาใช่ไหม มีใครได้ตำนานบ้างแล้วครับเพื่อนๆ ผมยังไม่ได้ตำนานกับเขาเลย ผมได้แค่ 20,000 เอง เหลืออีกตั้ง 30,000 เนี่ย
The manager and players know what
เฮ้ยชนะ2เกมเฉยเลยว่ะ ช่วย ชึบ ปึ๊บมาอย่างนี้ มาอย่างนี้โอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่เข้า
Wide into the side netting.
อะไรวะไม่เข้าเฉย
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
ไม่เข้าได้ไงวะ
What a ball.
เฮ้ย โอ้ย
It's Saka. What a chance.
โอ้โห ซาก้าผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆยังไงไม่รู้อะ
Off target.
มันไม่เหมือนเมื่อวานเลย หรือว่าต้องเล่นทีมเราวะ
Oh, that's well played.
ปุ๊บ โฟเดนไอ้ลูกพ่อ เซ็งเลยเว้ย มันหน่วงๆยังไงไม่รู้อะ
He misjudged the pass. Well cut out. A misplaced pass. He's read that one absolutely perfectly.
มันหน่วงๆยังไงไม่รู้นะ
Poor pass.
ปุ้ง
Tries the long pass.
ปุ้ง
Finds his teammate.
โอ้เล่นยากมากเลยไป ไม่หนุกเลย
They've taken it down the wing.
เสียบอลอย่างง่ายเลยครับ
Time there. Great defending.
เสียบอลอย่างง่ายเลยครับ ชบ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  หักหลบ หักหลบแบบดิจิตอล
Gabriel with a tackle.
มันหน่วงหน่วงยังไงไม่รู้อะ
This is Haaland.
ปุ๊บยิงไปก่อนแล้วกันโอ้โหไม่ตรงกรอบ
Gone wide.
ไม่ตรงกรอบ ตอนนี้ก็ผมก็พยายามหาเทคนิคอยู่นะ หาช่องโหว่
Akanji wins it.
กำลังหาช่องโหว่ของเกมอยู่นะ
That all wrong.
ช่องไว้ โอ้ยน่าเบื่อมากเลยว่ะเพื่อนๆ เล่นไม่หนุกเลย ชุบ โอ้โห
Oh, De Bruyne.
รีวิวบอย
Saves the long range shot.
เองจะชิปทำไมครับเนี่ย
There's the half.
กดเถอะเร็วๆจะไปแล้ว โอ้ลีลาแท้ ลีลาแท้วะ สติสติ
Did well to win the ball back. Now, he Caught the player.
โรดี้ ชู
Plays the free kick long.
ปุ๊บ
He's shaping to shoot.
อ้า
What a stop by Raya.
วมึงจะชิปทำไมวะเนี่ย โอ้โอกาสโล่งๆไปกดมันชิปให้เองอะผมไม่รู้จะแก้ยังไงนะ
Saka.
กดยิงมันไปชิปอะ โอ้
Martinelli with his run. He shoots.
เกือบโดนยิง
That's
โคตรเซ็งในจังหวะเมื่อกี้นะ
Keeper put his boot behind that.
งาน เข้า เลย
He put it away.
แพ้ๆไปซะ เล่นยากชิบหายเลยแผนเนี้ย
The players are eager to get the game going again.
โอ้ถ้ารู้ว่ามันเป็นแผนแบบนี้นะไม่เอามาหรอก
They're behind and they'll need to get something here with this attack. Gabriel with a tackle.
หน่วงชิบ หาย
Dribble here by Odegaard. Pass could have been better. He misjudged the pass. He's moving fast with the ball.
โอ้
He can't miss. Good defending. Just can't seem to get into this game. They need to press higher upfield to start creating chances again. Is this a goal? The goal now will change the game.
เซ็ง ว่ะ
There's still time to salvage it. Ah, quality defense.
โอ้ มันหน่วงแปลกๆเว้ยเอ้ยมาดิ โอ้กูว่าแล้วเว้ย โอ้ โคตรเซ็งเลยว่ะอะไรวะ อย่างเซ็งเลย
That all wrong. It's time to freshen things up. The manager is bringing on some substitutes. Lovely passing here.
โอ้ อะไรก็ไม่เป็นใจเลยว่ะ
Now it's Havertz. Oh, that was just inches away from going in.
อะไรก็ไม่เป็นใจเลย ว่ะ
Time for a fresh player to enter the fray. It's Trossard. Now De Bruyne. Haaland drives forward.
โอ้ว่าทำไมไม่มาตามนัดวะ
Will he go for glory? He left it late, but they've equalised.
เออกลับมาได้เฉยเลยว่ะนึกว่าจะแพ้
Fantastic team goal. The build-up was mesmerising, and the manager will be pleased with the
กลับมาได้เฉยเลย ว่ะ
Play like that.
อย่างน้อยก็ไม่แพ้นะ
What a great performance he's put in. He
อย่างน้อยก็ไม่แพ้นะ
Player of
ขอเล่นอีกสักเกมแล้วกัน เล่นดีไหม โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน